สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายกันมานานอยู่ในช่วงโควิดลูกค้าไม่สะดวกมานะครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรียินดีส่งให้ได้ทั่วไทยเลยนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยราคาเหมือนเดิมราคาถูกเหมือนเดิมครับแล้วก็แน่นอนที่สุดครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ มีล้อมือหนึ่งแกะกล่องนะครับแล้วก็ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ มารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นล้อลายไหนเดี๋ยวตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไปชมพร้อมกันเลยครับไปชมครับ ครับผมในส่วนของล้อตัวนี้นะครับเป็น ที อี ก้านยกนะครับหยอดแดงนะครับตัวนี้เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะครับคุณลูกค้าครับล้อใหม่แกะกล่องตัวนี้นะครับอ่าไม่มีตำหนิเลยนะครับบอกเลยครับล้อใหม่แกะกล่องไม่มีตำหนินะครับคู่ยาง บี เอฟ นะครับขอบสิบแปดนะครับผมตัวนี้ล้อนะครับสิบแปดนิ้วทั้งสี่ลูกนะครับล้อกว้างเก้าออฟศูนย์นะออฟเซตศูนย์นะครับตัวนี้เป็นงานนะครับ by Japan นะครับตัวนี้ อ่า Made in Japan งานเหมือนแท้ตัวนี้ก็ที่เรารู้อยู่ราคาประมาณนี้นะครับเนาะเป็นล้อใหม่นะครับตัวนี้ถ้าเกิดล้อมือหนึ่งนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นกับเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับล้ออย่างเดียวนะอ่าแต่ส่วนนี้ล้อพร้อมยางนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจัดคู่พร้อมยางล้อมือหนึ่งยางมือสองนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวบอกราคาพอขนาดยางจบเดี๋ยวบอกราคาต่อนะครับตัวนี้เป็นยางยี่ห้อ บี เอฟ นะครับ บี เอฟ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ขนาดยาง สอง หกห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ Made in ยู เอส เอ นะครับ Made in ยู เอส เอ ครับอ่าดู Made in ยู เอส เอ ชัดเจน ก็ตัวนี้ผ้าใบนะครับผ้าใบตัวนี้เป็น ตัวผ้าใบ ผ้าใบสิบชั้นนะครับตัวนี้ผ้าใบ สิบชั้นนะครับ ก็คู่ยางสวยๆเลยนะครับชุดนี้นะครับอ่าคุณลูกค้าซื้อเพียงนะครับในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับคุ้มมากเลยนะครับซื้อใหม่รู้เรื่องนะครับซื้อใหม่รู้เรื่องชุดนี้เป็นล้อสายลุยนะครับล้อสายลุยสเต็ปอ่ ต้องยกนะครับคุณลูกค้าต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดอ่าใส่ยี่ห้อ Isuzu Toyota ต้องยกอย่างน้อยหนึ่งนิ้วนะครับถ้าเป็นอ่า Ford Mazda อย่างเงี้ยใส่ได้เลยครับเพราะว่าซุ้มเขาใหญ่อยู่แล้วรถสไตล์ยุโรปเนาะตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวพามาดูยางดีกว่านะครับสภาพยางเป็นยังไงเอ่ย ตัวนี้อ่ะลืมบอกนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เป็นยางยางปีสิบสามนะครับแต่ว่าดอกสวยมากเลยนะครับตัวนี้ บี เอฟ เอ ที หนึ่ง นะตัวนี้เขาเรียก เอ ที หนึ่ง แต่ดอกสวยมากเลยครับใช้ลืมๆเลยคุณลูกค้า อ่าให้ดูนะครับนี่อ่าเส้นที่หนึ่งเนาะ ตามมาดูเส้นที่สองนะครับโอ้โหแจ่มๆเลยครับ ดอกสวยๆอย่างนี้ใช้ยันลูกบวชเลยนะครับอ่ามาดูเส้นที่สามแล้วกันนะครับ เส้นที่สามโอ้โหดอกนะครับ เต็มๆทุกเส้นเลยนะครับ ตามมาดูเส้นที่สี่แล้วกันครับนี่เส้นที่สี่บอกเลยครับล้อยางไม่มีตำหนินะครับคุณลูกค้าล้อยางไม่มีตำหนิ อ่าล้อยางไม่มีตำหนิ จบเพียงราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่วิ่งมาที่ร้านหรือว่าไม่สะดวกมานะครับจบในราคานี้นะครับเดี๋ยวพาร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเดี๋ยวพามาดูของแถมดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะครับของแถมก็จะมีนะครับ อ่าน็อตล้อนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมีน็อตล้อแถมให้นะครับ น็อตล้อนะครับอ่าสามารถเลือกสีได้เลยนะครับน็อตล้อครอบดุมนะครับครอบดุมหน้าหลังเลยนะครับอ่าสี่ตัวเลยสามารถเลือกสีได้ครับวิ่งมาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเนาะ แล้วก็จะมีอ่าครอบเบรกครับครอบเบรกครับหนึ่งคู่ครับอ่าหนึ่งคู่พร้อมใส่ให้เลยมาที่ร้านพร้อมติดตั้งนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มครับมาที่ร้าน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแล้วก็จะมีนี่สำคัญมากใส่รุ่นอะไรเรามีปลอกกันสั่นให้นะครับปลอกกันสั่นเนี้ยครับอ่ามาที่ร้านเราติดตั้งให้ฟรีนะแต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ได้เหมือนกันแต่ว่าคุณลูกค้าจะต้องไปเสียค่าติดตั้งเองนะแต่ของแถมเราก็ให้ครบเหมือนเดิมมาที่ร้านเราใส่ให้ฟรีอ่าย้ำนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับให้รีบให้ไวนะครับคุณลูกค้าเนาะ ก็ราคานี้นะครับรับ turn นะครับ turn ล้อเดิมราคาก็ลงอีกนะครับสมมติว่าตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย turn ล้อเดิมให้ หกพันเก้าร้อย ก็จ่ายเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับพิกัดร้านบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับตรงข้ามแขวงการทางชลบุรีนะครับ อ่าตรงนี้ก็มาง่ายๆนะครับอยู่ใกล้ๆโรงแรมกาแล็กซี่บางทรายนะครับค่ายนวมินทร์นะครับขาออกชลบุรีมุ่งหน้ากทมครับสังเกตง่ายๆตรงข้ามแขวงการทางชลบุรีนะครับมีธงชาติใหญ่ๆอย่างนี้แน่นอนครับผ่านเส้นสุขุมวิทขาออกชลบุรีมุ่งหน้ากรุงเทพจะเห็นเดอะฮักนะครับใหญ่ๆยืนคุมอยู่หน้าร้านเลยนะครับก็มาไม่ถูกยังไงก็เปิด Google Map ได้ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีปักหมุดไว้แล้วครับที่ Google Map นะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามนะครับล้อยางอะไหล่ซิ่งครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปด นะครับ ก็สำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งนะครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ